สวัสดีครับพี่น้องบ่าวร้อยเอ็ดมื้อนี้ก็ มาตลาดนัดของอั่น ของตำบลสะอาดสมบูรณ์ล่ะครับเพิ่นสิมีประจำทุกวันเสาร์นะครับตลาดนัด ที่ขายของแบบ แบบบ้านๆเราแหละครับอาหารบ้านช่วงนี้ก็ปลาหลายหลายครับพี่น้อง มาเด้อครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาซื้อกับข้าวของ ตลาดนัดตำบลสะอาดสมบูรณ์ครับ ตั้งอยู่ ตั้งอยู่บ้าน สะอาดสมบูรณ์ครับอยู่หน้าวัดพอดีแหละครับเส้นกลางของหมู่บ้านนะครับ โอ้แม่ค้าก็หลายหลายครับคนกำลังสิหลั่งมาครับหลั่งมาในการที่มาซื้ออาหารมาซื้อการอยู่การกินนะครับเนาะ กบปลาหลายหลายครับผมย่างมาหั้นนี่กบปลาหลายคัก เพิ่นนี่ จัดขึ้นทุกวันเสาร์ครับ พอดีผมได้มานี่ผมก็มา มาอั่นส่งกบให้ ลูกค้าครับเพิ่นมาตลาด นัดของตำบลสะอาดสมบูรณ์พอดีผมก็เลย ขับรถมาส่งเพิ่นล่ะครับเพิ่นเอานำผมสามกิโล ก็ขอบคุณเด้อครับเด้อขอบคุณพี่สาวที่มาสั่งกบนำผม ขอบคุณหลายๆนะครับ คนหลายหลายครับคนกำลังมาครับในการ ยามมื้อแลงเนาะมาหาซื้อกับข้าว อยู่ใกล้ๆก็มาเด้อครับเด้อมา มาซื้อกับข้าว อาหารการกินหลายหลายครับ จักหน่อยผมก็สิกลับแล้วครับเพราะว่าผม <laughs> มาส่งกบให้ เดินจักหน่อยก่อนครับเนาะ
จ้าโลละร้อยแปดสิบบาทจ้า ต้มโลละร้อยค่ะแม่ไม่เอาเนื้อเมื่อไรค่ะ อันนี้โลละร้อยค่ะ แม่ซื้อสองโลลูกแถม
เดี๋ยว
มามาไหมกว่า หมดแล้วก็หมดเลยจ้า หมดแล้วจ้าหมดแล้ว อันนี้ อันนี้นะมัน เขาจะไปเขานะปัง
คนหลายหลายครับพี่น้อง
นี่แน่ละมันสิไหม
บักพริกก็มี ของอยู่ของกิน ร้านทางใดน้อเนาะ
มัดตัวมาขายนะ เออ เอ้าจังไดเขาไปเฮ็ดงานคุมือมาเบิดคุมือ
ของกินของอยู่ของกินก็แบบอีสานบ้านเราล่ะครับ มีอยู่ในกิน กบ ปลา ผักต่างๆล่ะครับ ส่วนมากนี่ ลูกค้าก็มีแต่ แม่ค้าก็มีแต่แถวๆ ของตำบลสะอาดสมบูรณ์ล่ะครับ ชาวบ้านเพิ่นมาขายของเนาะครับเนาะ ว่างๆก็มาเที่ยวเด้อครับเด้อมา มาเดินเล่นซื้อกับข้าว มาซื้อกับข้าวยามมื้อแลงครับ การอยู่การกินเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาเด้อครับเด้อมาซื้อแนวอยู่แนวกินของ ตลาดนัดของตำบลสะอาดสมบูรณ์ ผมก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม